ฉันจ้างแกมาแกก่อไฟได้เท่านี้หรอ
คุณนาย หนูถามจริงๆเถอะ ก็ร่ำก็รวยไม่มีตังค์ซื้อเตาแก๊สกับเขาเลย
ฉันอยากได้ feel ธรรมชาติตอนที่ฉันพบสามีฉันครั้งแรก
คุณแล้วคุณนายพบสามีในในป่าในเขา
ใน ในน้ำ
อ่ะไป
อ่ะ ลองหมุนดิทดลองหมุนดิว่ามันหมุนไหมอ่า ไฮโอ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 
ไฮโอ ไฮโอ
ถ้าใครแพ้ถูกผลักตกน้ำ
อ้าว กูขึ้นมาที่
จะบ้าเหรอ
กูตกแน่เลย
จะ บ้าเหรอจะทำก็ไปทำลึกๆ
ในอดีตกาล หมู่บรรพสตรีของเฮาอพยพหนีการย่ำยีจากเหล่าผู้มารมาจากที่อื่น จนกระทั่งได้พบกับดินแดนอันบริสุทธิ์ในหุบเขาแห่งนี้ ที่มีแม่โสมเป็นผู้ปกป้อง
เจ้าเมืองของเองอยู่ที่ใด พาข้าไปหาเจ้าเมืองของเจ้าสิ หากใครคิดตุกติก ก็จะแช่งให้หมดเลย
ถ้าแช่งข้าเจ้านะ
โดนตบ
เจ้าจะหาแม่เมืองได้จะใด เดี๋ยวข้าจะพาไปเอง ท่านโกโบริ
เมืองนี้แปลกๆหากพวกเจ้าคิดตุกติก ก็จะตบล้างหน้าทั้งหมดทั้งเมืองเลย บัว เธอจำฉันได้หรือไม่ หน้าตาเธอดูเปลี่ยนไปมากดูพิลึกพิกล
หมู่เฮาชาวลับแล อยู่กันแต่ในเมือง บ่ได้ออกพานพบโลกภายนอก ข้าเจ้าเกรงว่า ท่านคงจะสับสนข้าเจ้ากับผู้อื่นเป็นแน่ ในเมืองของหมู่เฮามีแต่แม่หญิง แล้วท่านเข้ามาในบ้านเมืองของหมู่เฮา เพราะต้องการอะไรอย่างหรือ
ข้าก็คือแม่หญิง ดูไม่ออกเลย ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ฉันจำได้อย่างแม่นยำ ว่าท่านคือแม่เมืองบัวถึงแม้ว่าใบหน้าของเจ้าจะผิดรูปผิดร่างไปมากก็ตาม แล้วท่านก็เคยทำต้มแซ่บหมูใบมะขามให้ฉันกิน ถึงแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน ข้ายังจำกลิ่นน้ำต้มกระดูกหมู ที่ทั้งเข้มข้นและหวานที่ท่านต้มให้ข้าทานได้อยู่เลย
ในเมืองลับแลแห่งนี้ ข้าเจ้าไม่ได้ทำต้มกระดูกหมูมาตั้งนานแล้ว เพราะหลังจากที่ข้าเจ้ากลับเข้ามาในเมืองลับแล ข้าเจ้าก็ไม่ได้เจอกับรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู ที่มีรสชาติเข้มข้นเต็มรสหมูแบบคูณสองอีกเลย
นี่ท่าน หมายถึง รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูสิ่งนี้งั้นหรือ
ใช่แล้ว นี่ท่านหลวงมิตรไพรี ท่านออกไปหารสดีซุปก้อน รสซุปกระดูกหมู กลับมาให้ข้าอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง ข้าเอารสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูที่ทำจากกระดูกหมูส่วนที่เหมาะกับการทำซุป มีทั้งเอี่ยวเล้ง ที่ให้น้ำซุปรสหวานธรรมชาติ มีทั้งข่าตังที่ช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปอร่อยเข้มข้นครบรสในก้อนนี้ก้อนเดียวข้ามาให้ท่านแล้วแม่เมืองบัว
รสดีซุปก้อน รสซุปกระดูกหมู
ถ้าเยี่ยงนั้นแล้ว เรามาเต้นฉลองให้กับซุปก้อน รสดีนี้กันเถอะ
ข้าเจ้าจะทำตามท่าน ไฮ รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูรสดีรสดีซุปก้อนรสดีซุปก้อนซุปกระดูกหมูเอ้าซุปกระดูกหมู
นู่นเขาบอกให้มามองทางนู้น
ดีซุปก้อนรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู แม่นึกว่าใช้เข็มกลัด ให้สกอตเทปใส่
เบื่อๆแล้วก็มาเป็นนี้
บลองเซียกา เฮ้ยวันนี้เหมือนวอซาเช่ อันนี้เข็มขัดมัธยมนี่ ฉันเอาให้ลูกฉันได้ไหม
<laughs>
ท่านหลวงวิธีเรียกผู้ชายท่าน
อ้าวแม่บัว อ้าว
อย่า ปีนขึ้นมาสิ ปีนขึ้นมา นัง
โอ้ยจะไม่จะไม่จะไม่เอ็มเอ็มจะไม่จะไม่จะไม่
ว่าอีกจุดได้อีกจุดแบบนั้นอะไรไปเก้าเก้าเก้า
จะไม่จะไม่
บนหนทางแห่งความรักที่ดูยาวไกลที่อูดที่อูด จะตามหัวใจ โปเยโปเย คนร้าย เธอเป็นหัวสิ ฉันคือฉันคือฐาน
เดินไปก่อนเลย ก็คือตอนนี้นะคะพิธีกรร่วมนะคะเกิดความอาการเอ่อเสียจริตไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือวันนี้เนี่ยพามานอกสถานที่ครั้งหนึ่งนะคะซึ่งครั้งนี้เป็นความตั้งใจของดิฉันเองด้วยแบบเหมือนอยากทำแคมปิ้งอะไรเงี้ยก็เลยมากันที่ลานรักแคมป์จังหวัดสระบุรี
คนหากินสัตว์ก็หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกันงามน้ำใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฟ้า การขายรองเท้าไม่มีอะไรจ้าขายให้เขาขายให้รองเท้ามา คนหากิน ก็หากิน เอาคุณยายอันนี้เล่นอะไรได้บ้างอะ ไป
เดี๋ยวหน้าเธอนั่งเฉยๆ อืม
ตูคีบแน่ๆเลยอ่ะ เอาลูกไหน
อ่ะอ่ะอันเนี้ย
ยังไม่สุก
ไม่ต้องไม่ต้องสุกมาก
เอ็มยังไม่สุก
อยากกินตัวเปรี้ยวอ่ะ
โดเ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 ด
เด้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 เนตจะจอนตะกี้นะ
เดเดเด โนมิตะ
ว้าว
ชิซุกะมึงเป็นใครวะ โดราเอมอนตอน
ขนมปังแปลงเพศ จะสั่งอยากนี้มันนะ
มึงตีผิดทางปะ
เออ เออ ไปเยอะหน่อย
เฮ้ยนี่เหมือนแม่ครับคนแก่จริงนะยายจ๋าฉันพาข้ามเอง
ขอบคุณใจยายหนู
ยายจะไปไหนคะเนี่ย
จะพายไปฆ่าเลย
วันนี้เราทำอะไรยาย
วันนี้
เราทำต้มแซ่บ
จะมาปราบเหล่าร้ายพร้อมกับเดดพูล
บาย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 
เมื่อกี้เราพูดถึงรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูไปแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเมนูที่มันเกี่ยวเนื่องกันก็คือทำต้มแซ่บหมูใบมะขาม
มา ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งบอกเลยว่ามันจะแซ่บแล้วก็หอมรสกระดูกหมูแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะมาในป่าในเขาแบบนี้นะคะริมน้ำแบบนี้เนี่ยไม่ได้พกกระดูกหมูติดตัวมาด้วยเพราะว่าปกติไม่ได้พกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปล่าหมูป่า
เป็นหมูที่คุณเจ้าของเขาเลี้ยงไว้
ในเขตม่วงเหล็ก
ไม่เป็นไรยายถึงเราไม่มีกระดูกหมูเพราะว่าเรามีรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูอันนี้รับรองว่าน้ำซุปของเรานะคะรสชาติเข้มข้นเต็มรสหมูแบบคูณสองแน่นอนคุณผู้ชม
ถูกต้องมีทั้งเอียวเล็กและขา
ไม่ต้องพกกระดูกหมู
พกกระดูกหมูมาเองขอทราบเพื่อนฝูงเธอสักหนึ่งคนที่พกกระดูกหมูไปไหนมาไหน
โอปอ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้แข่งกันเขาให้แข่งกันอ่ะแข่งก็แข่ง
จริงๆมันก็แบบพื้นฐานมันคล้ายๆกับพวกต้มยำนั่นแหละ
บางเจ้าบอกว่าต้มแซ่บใส่น้ำน้ำมะขามเปียกแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอันใส่น้ำมะขามเปียก
แต่บางคนก็ไม่ใส่
แต่เขาว่ามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจคือต้มแซ่บนั้น
เปิด
ดัดแปลงมาจากแกงอ่อม
คล้ายๆกัน
เออตัดน้ำตัดน้ำปลาร้าออกตัดน้ำใบยะนางออกอะไรอย่างเงี้ย
หลักการของแกงอ่อมคือใส่อะไรอ๋อ กระดูกหมูค่ะเอ้ยมันซี่โครงปลานี่มันคือซี่โครงหมูปะ
เธอใส่กระดูกหมูด้วยเหรอ
ถ้าทำเองที่บ้านจะชอบใส่เครื่องปรุงเล็กน้อยก่อนเพราะว่าจะให้มันเข้าเนื้อเอาจริงนะยายหรือว่าจริงๆเขาก็ไม่ไม่ค่อยมีสูตรที่ตายตัวมา
ไม่มี อุ้ยใบมะ อุ้ยหอมจัง
อุ้ยหอมแล้วว่า
อย่างอันเนี้ย โยนไปเลยให้หวาน อืม อุ้ยเบสน้ำซุปฉัน
ดีไหม
อร่อยแล้วอะ ขอใส่ก้านเห็ดไปเพื่อเพิ่มความหวาน ฉันเอาเค็มนำไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ยมันกำลังเค็มสะดุ้งแล้วกลิ่น โอ้ยหอมโอ้ยโอ้ยอ๋อ หมูนี้ขอเลือกในส่วนที่เป็น ติดมันหน่อยเนาะเธอหั่นหมูแบบไหน
หั่นขวาง
ฉันจะหั่นเป็นเต่านะเธอหั่นเป็นนุกสุธิดาไป
ใส่ รสดีเลยดีกว่า
เธอยังไม่ได้ใส่น้ำ
ยัง จะใส่ทีหลัง
ก็ แปลกดี
น่ารักอ่ะนี่ชอบเป็นคนชอบแกะอะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะ ใช้หนึ่งก้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรหรือถ้าใครอยากได้ข้นๆก็กินเข้าไปเลย
<laughs>
รสดีหอมกระดูกหมูมากต่อไปนี้ฉันก็ไม่ต้องพกกระดูกหมูไปไหนมาไหนแล้ว
จริง
โนมเบาแรงพวกเราเนาะ หอมกระดูกหมู
แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกสักนิด
วิมีปลาร้าด้วยเหรอใส่กันปะวะ ตั้งไว้หลอกเหรอ
คือเจอปลาร้าจะใส่ทุกเมนู
เอาจริงก็ทำได้นะ เห็นปลาร้ามันควรจะต้องใส่ปะลูก เอาไม่ชอบกินอ่ะ
อ้าวแล้วน้ำปลาไปไหนแล้ววะ ถ้าเป็นพ่อฉันจะพูดว่าไงรู้ไหมโอ้ยเป็นงูกับกัดไปแล้วเนี่ย
เธอ แต่ผู้ชายหาของไม่ค่อยเจอสามีฉันก็หาไม่เคยเจอทั้งที่อยู่ต่อหน้าก็ไม่เจอ คืออยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยหาไม่เจอแบบไหนอ่ะก็ต้องอย่างเงี้ย พี่ มองตามมือมานะนี่อันนี้ อยู่นี่นี่
คนที่ฉันจะออกมาปรุงนอกชามเนาะเหมือนกับแกงนอกหม้อ
อืมยาย หอมซุปกระดูกหมูมาก
จริงๆคือจริงๆมั่นใจว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีกระดูกหมูแต่ว่าถ้าใช้รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูคือยังไงก็ได้รสหมูเนี่ยชัดเจน
แทนได้เลย คือคุณสามารถใช้แบบเนื้อหมูปกติได้อะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องใส่กระดูกหมูเพราะว่ารสดีเขาทำหน้าที่ตรงนั้นแล้ว
ฉันว่านะ
ฉันว่าต้องเค็มอีก
มีแนวโน้มเมื่อกี้
ว่า
ว่าจะชนะอีกก็ไม่รู้ จานคุณยายเสร็จแล้ว
ต้มเสร็จแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณยายอ่ะเป็นคนกินเยอะเขาต้องมีเมนูเคียงเช่นอันนี้เป็นต้นเช่นอะไรคะคุณยายนี่อะไร หมูทอดอะไร
หมูทอดจ้ะโอ๊ยมันระเบิดแน่เลยอ่ะ
ก็มึงโยนไง
อ้ามา
นี่ของฉันเหรอ
เออ งั้นขอชิมก่อนเลยเนาะ
ชิมมาจนหมดหม้อแล้วอ่ะคือทำเองก็อร่อยของตัวเองนะ
คุยพอใช้รสดีอ่ะมันได้ความหอมของซุปกระดูกหมูแบบเข้มข้นขึ้นสองเท่าจริงๆนะเพราะว่าฉันน่ะใส่ไปตั้งแต่ต้นใช่ปะพอตัวซุปก้อนรสดีเขาละลายใช่ปะฉันละชิมรอบนึงอ่ะก็คือรสหมูอ่ะก็คือชัดแล้วอืมพอเติมอะไรไปยังไงก็อร่อย
ชัดเลย เพราะเมื่อกี้ ขนาดว่าใส่ไปทีหลังนะตอนแรกน้ำจะจืดๆแบบใสๆแบบมันดูแบบยังไม่ลงตัวพอใส่ปุ๊บเธอแทบจะไม่ต้องอะไรเลย
อืม เออ ใช่ไหม แล้วชิมเหมือนเธอสิ
รสเดย์
ใช่ไหม ที่รสชาติหมูชัดขนาดนี้เพราะว่าเขามีส่วนผสมแบบจัดเต็มนะคะมีทั้งส่วนกระดูกหมูส่วนพรีเมียมแบบ
สองส่วนถ้าใครไม่เห็นภาพออกมา
<laughs> หันข้างหันข้างขอโทษแล้วก้าวขา เอามือลง
เคยเห็นร้านสเต็กไหม
อะไรฮะ
ที่เขาบอกชิ้นส่วนแบบ
จะวางอย่างเงี้ยเออเนี่ยเอวเล็กจะอยู่ตรงนี้มันก็สันหลัง
อันนี้กีบใช้ไม่ได้นะ
<laughs>
อันนี้ฮากิไปต้ม
ฉันเราทานเองอ่ะก็ประมาณหนึ่งเนาะ ต้องให้น้องๆชิมดีกว่า มีเห็ดมีอะไรให้เขาให้น้องเขาสักหน่อย
พี่อ๋องคือน้ำลายเหรอ
เออของยายสิ
ขอชิมของแม่กี้ก่อน
เอ้ยตายแล้วดูสิน้องเขาไม่เอาน้ำเอาจะเอาน้ำล้างปากมา
ว่า
อ๋อง เดี๋ยวแม่จะคุยกับแม่อบเรื่องโบนัสปลายปีละไม่รู้สิ แม่ว่าแม่กระซิบบอกแม่เขาได้นะว่าแบบ
ออกมาทำทอกระเทยไหม
ยังมีอยู่เหรอยาย
ยังไม่มีแล้ว
น้องอ๋องต้องกินใบมะขามไปด้วย
อืมมีการพยักหน้าหงึกหงึก
จริงๆอร่อยทั้งคู่นะ
เฮ้ยเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเบสน้ำซุปมันดีอยู่แล้ว
อ่า
เอ
มันจะต่างกันไอ้ไอ้ที่ประดิษฐ์ประดอยหยอดอะไรลงไปกันเนี่ย
เออ
หรือว่าเป็นการหันหลังไหมถ้าใครแพ้ถูกผลักตกน้ำ
อ้าว กูขึ้นมาที่
จะบ้าเหรอ
กูตกแน่เลย
จะ บ้าเหรอจะทำก็ไปทำลึกๆ
อธิบายมาแบบไม่บอกชื่อดิ
น้ำซุปว่ามันอร่อยอยู่แล้วเพราะมันได้กินหมูชัดอยู่แต่ว่ามันจะมีของคนหนึ่งที่อาจจะติดเค็มไปหน่อย
เออ อุ้ย ว่าของกูนะเลยอ่ะ
อาจจะติดเค็มจน
ของกูแน่เลยอะ
ส่วนอีกคนน่ะจะเค็มน้อยกว่าแล้วก็จะติดเปรี้ยวกว่านิดนึงจะมีความเป็นต้มยำ ใบมะขามมากกว่า
นะ
เขาตักหมูให้เยอะกว่าไหมอันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ ได้ชิ้นเนื้อเยอะกว่า
มึงเอาเนื้อเหรอ
ใครจะเป็นราเชลคุปตะ
และผู้ชนะได้แก่
ของแม็กกี้ติดเปรี้ยวมันจะมีความต้มยำ
ขอคานค่ะ
ขอค้าหรอ
ขอคานค่ะใครมาอุ้มฉันออกไปจากเวทีหน่อยสิ
แต่น้ำซุปอร่อยทั้งคู่
เออเออไม่ว่าของฉันอร่อย มันไม่ยอม
เฮ้ยอร่อยนะ
เออ
เอาจริงใกล้เคียงกันมากเพราะว่าน้ำซุปเป็นเบสที่ดีอยู่แล้ว
ถูกต้องนะคะ
เชื่อว่าคนที่ทำไม่เป็นน่ะแค่โยนซุปก้อนรสดีลงไปอ่ะสามารถ
เออเออ
ผัวหลงผัวรักผัวหลง
อืมถือว่าจัดเต็มปริมาณหมูมากกว่าใครนะคะถ้าเอามาใช้ทำอาหารเนี่ยซุปของเราก็จะอร่อยเข้มข้นหวานเอวเล้ง
หอมคาตังจริงๆนะเธอ
เข้มข้นเป็นแบบ
ซึ่งไปซื้อได้ที่ไหนจ๊ะ
ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ Lotus Big C หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็มีนะคะ มีด้วยกันสองขนาดก็คือแบบ
เจ้า
สี่สิบ กรัม แล้วก็แบบ แปดสิบ กรัมนะคะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook นะคะ อายิโนโมโตะ Home Cooking เพื่อดูข้อมูลต่างๆทางเพจได้เลย
ได้ค่ะอ่ะไปเดี๋ยวไปเมนูที่สองกัน
อันนี้คือเมนูไก่ย่างเหรอ เอามายัด ก้นมันท่าน มีโรสแมรี่ไหม
มีมีเมื่อกี้เห็นละ เราต้องยกอะไรอย่างเขามันเนี้ย
ใส่เกรฟฟรุตด้วยเหรอ
อ๋อมันเอาไปป้ายเหรอ
อ่าแจ๊ะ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 
เอามาไปไปไป
ไป กินต้มแซ่บแล้วก็ไปกินไก่ต่อ
เอาไปทานต่อ อืม หลักการไฟนะคะจะต้องมีทั้งหมดสามอย่างก็คือความร้อนเชื้อเพลิงแล้วก็ออกซิเจนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องทำให้คุณไฟเขาเนี่ยนะคะ <coughs> ได้รับออกซิเจนด้วยการเอามาครอบ แล้วเราก็ดูว่า อ้าว ดับไปแล้วค่ะ เย้ เว้ยเว้ยโอ้ยอะไรเปียอะไรอ้าว my god
ฉันจ้างแกมาแกก่อไฟได้เท่านี้หรอ
คุณนาย หนูถามจริงๆเถอะ ก็ร่ำก็รวยไม่มีตังค์ซื้อเตาแก๊สกับเขาเลย
ฉันอยากได้ feel ธรรมชาติตอนที่ฉันพบสามีฉันครั้งแรก
คุณแล้วคุณนายพบสามีในในป่าในเขา
ใน ในน้ำ เอาล่ะเธอก่อไฟไปนะจะไปเล่นน้ำ
อ่าได้สิ ไฟมันน่าจะแบบ
ติดแล้ว
สามารถที่จะเอาไก่อะมา
แล้วนี่ไม้
เสียบได้แล้ว
ไม้ไว้ทำอะไรอ่ะ ฉันต้องเขียนไดอารี่ตลอด เป็นคนที่แบบไปไหนก็ต้องเขียนไดอารี่
สบายละตอนนี้สามารถปิ้งไก่ได้แล้ว
ไฟติดแล้วเนาะ
สามารถที่ฉันสามารถที่จะไปอีแก้วได้แล้วขายดิบขายดี
อยากเอานี่เกี่ยว จริงๆคุณผู้ชมค่ะบริเวณตรงนี้นะคะที่เป็นน้ำตกอะไรต่างๆเขาไม่ให้ทำอาหารนะจ๊ะแต่เพราะว่าเราเป็นแม่เมือง เราขออนุญาตทางแคมป์เขาแล้วว่าขออนุญาตทำตรงนี้เพราะว่าให้คุณผู้ชมได้เห็น feel
โอ้ยเข่าเข่า
แป๊บนึงนะคะช่วยเพื่อนก่อนจับแล้ว
อะไรวะ
ทำไมต้องปิ้งด้วยนี้ได้อารมณ์ถูกเฉยๆถูกปะ
ไก่ย่างมันคู่กับน้ำตก
เออ
จริงว่ะอ๋อง
แล้วส้มตำ
อุ๊ยอยากกินส้มตำอ่ะ ถ้าทริปหน้าไปป่าแม่จะเอาเซตส้มตำไปแล้วนะทุกทริป เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแล้วแทงทะลุ
เดี๋ยวนะ
เรื่องแทงทะลุตัวเนี่ยเชื่อมือยาย
<laughs> เชือกเชือก สวัสดีค่ะพี่กี้สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงเราไม่ต้องยัดอะไรข้างในตัวไก่ใช่ไหม
จ้ะ อันนี้ไม่ต้องถ้าสูตรที่ตามในคลิปเมื่อกี้ก็คือไม่ต้อง อ่ะไป
อ่ะ ลองหมุนดิทดลองหมุนดิว่ามันหมุนไหมอ่า ไฮโอไฮโอไฮโอ
ไฮโอ ไฮโอ
ไฮโอ
เฮ้ยใจเราตื่นเต้นจังเลยอ่ะมันสุกยังอ่ะ
ถ้ามึงเป็นตัวมึงสุกแล้ว เราควรจะเอาทำซอสมันนั่นละวะ
เอามา
มาทำซอส
ใช
ซึ่ง่จะเอาเป็นเป็นต้องทานในขั้นตอนของการย่างถูกไหมคะยาย
ใช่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 
ส่วนผสมจะมีอะไรที่สำคัญมากๆ
คือจริงๆอ่ะเหล่านี้ก็แล้วแต่สะดวกโยธินเลย
อันนี้ใช้โรสแมรี่
อันนี้กับไทม์
กับใบไทม์สดนะ
โรสแมรี่ป่ะไปค่ะให้ฉันทำอย่างไร
ให้ฉันทำอย่างไร
อาเฮยเฮยเธอให้ฉันมี
เธอให้ฉันมีทางเลือกไหม
ทางเลือกไหมอ่ะไทม์ค่ะไปไทม์ค่ะจะขอใจเธอคืนกลับมา
ให้เธอ ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆ
อืม
อันนี้น้ำมันพืชปกติ
ใช่
ก็ใช้ได้แหละ จริงๆก็คือหลักก็คืออยากให้มันให้ผิวหนังมันชุ่มชื้นนะกรอบ
อืม หรอ
มายางเพิ่งทำแบบเขาสิเขาจะทำอย่างนี้
อ๋อ
ทำเป็นตรงกลางแล้วก็เอาเกลือ
มะนาวที่กับบางทีก็เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้เป็น balsamic ก็ได้มันก็จะเป็น dressing ธรรมดาใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเอาน้ำมันใส่มะนาวแล้วก็ใส่มัสตาร์ดจะกลายเป็น French dressing
เป็นอ๋อ ใส่มาพีก็คือ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะนาวไข่แดงกลายเป็นอะไร
มายองเนส
ถูกต้องไก่อุ๊ยสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วอุ๊ยตรงนี้นี่คือว่าแจะได้แล้วล่ะ
หมู่บ้านเรา มันไม่ต้องมีผีอย่างแกอยู่
อีแม่กูจะตามจองล้างจองผ่านนะ
น้ำเข้าจริงนะ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าข้างในมันสุกหรือยังอ่ะ
เราต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดมันจะต้องได้ประมาณเจ็ดสิบห้าองศา อะไร
ไม่ก็ค่ะไม่รู้ Just kidding นะคะนี่ไปเสือ
ว้ายขาไก่มันหล่นลงไปแล้วเธอทำยังไงเธอ
มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะวันนี้ มันเหมือนสักพักหนึ่งเลยนะกว่าจะสุกอะ
ปางงั้นระหว่างเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณอีกประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเล่นน้ำรอละ
หยุดก่อน อยู่ในน้ำนะคะ
มาดูสิเฮ้ยเธอเออมาดูดีนะ
ดูดีมันดูดีไหม เขาบอกว่าหนังมันจะดูอุ้ยนี่หนังอันนี้กรอบเธออันนี้สิเธออันนี้สิ
อุ้ยเออจริง
เริ่มที่หนังก่อนนะ แจก
อืมรวมอร่อยเลย
หนังเนี่ยอันนี้มีความกรอบเลย
อืม
เอาเบียร์มามันมีความเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะอร่อยว่ะ
เฮ้ย มันเปรี้ยวเลมอนไง
เอออร่อย สุกกำลังดีมีความจุยซี่ ไอ้เครื่องเทศอ่ะมันหอมนะ
อืม แล้วมันหอมถ่านเธอ
เออใช่
แง่ละ
ปิ้งเตาถ่านมันจะต่างกัน
จริง
เวลามันปาร์ตี้ริมแบบน้ำตกอ่ะว่ามีเครื่องดื่ม้
เนาะ แล้วเธอเอ ยเนาะ
เนอะว่ายน้ำเสร็จแล้วแบบ
โอ้ยได้แล้วไม่เครื่องแล้วได้แล้วไป
ไง ไปค่ะ อุ้ยไม่ต้องปรุงไก่เลยอ่ะ
เออ
ตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะเข้าเนื้อไหมไก่มันอร่อยของมันอยู่แล้ว
เนาะเนาะ กลายเป็นว่าร้ายกลายเป็นดีนะการที่เราตำพริกไทยไม่ไม่แตกอ่ะ
มันก็ได้ครันชี่
พอพอมันกัดเข้าไปมันมีความแบบกรุบกรุบเดี๋ยวขอดูตรงเนื้ออกก่อนว่ามันแห้งหรือเปล่า อุ้ย
อุ้ยดีมาก
มันนุ่ม
อืมอร่อย มันจะไม่นึ่งข้าวเหนียววะ
ทำอะไรย่างจัง ไอ้ก็ระหว่างทำระบนจังนะ
ไม่ได้ทำด้วยนะคือนั่งพักมองเขาปิ้ง
เออ อ่ะวันนี้สนุกสนานดีแต่ก็ยังไม่ใช่
ก็ใช่นะ เรื่องแค่เนี้ย ต้องพูดด้วยเหรอ
เองจงเร่งเร่งเอาหมากคำนี้ไปให้คุณพี่เรน ให้เรือนใหญ่
วันนี้เอ่อถอดเจลนะคะ แล้วก็ทาเป็นแบบคลีนคลีนดีกว่า
แต่งงานกับผมนะครับ
ไม่คิดดีแบบนี้ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแบบ เอาล่ะถือว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพเครียดๆในวันแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างสักแบบเอาจริงแค่สองวันก็ได้นะ
อืม ใช่ เออเออ
สองวันหนึ่งคืนเนี่ยสามารถมาตั้งแคมป์แล้วก็แบบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยปล่อยใจหรือว่านั่งเงียบๆฟังเสียงน้ำแล้วว่าได้
จริงเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับลานรักแคมป์ก็จะมีจุดกางเต็นท์อะไรเงี้ยให้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ใครไม่อยากทำอาหารอะไรเงี้ยมีร้านอาหารให้
ใช่
ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดดี
ห้องน้ำดีมากเราจะ
ใหญ่โตเนี่ยดูสิ
เราจะคิดว่าแบบ
ห้องน้ำใหญ่แล้วก็มีระบบไหลเวียนน้ำตลอด
เป็นแบบจากุชี่นิดๆสามารถเวียนปัสสาวะเราไปได้
ไม่ได้สิ
เองไม่ได้แต่เขามีแบบห้องน้ำบริการทุกจุด
อ่ะแวะมากันได้ที่จังหวัดสระบุร
ลานรักแคมป์นะคะ
ี นะไปแล้วนะคะเจอกันครั้งหน้ากับฟู้ดหะนะคะ
โชว์เลยเหรอ ข้างหน้าจะเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะให้คุณติดตามด้วยว่าเราจะไปสามารถไปปิ้งปลาบนยอดเขาเอเวอเรสต์สำเร็จไหม ฝากด้วย
สวัสดีนะจ๊ะ เจ๊ปุกกี้ถามว่า แล้วมึงอะเอามาปักตรงต้นไม้ทำไม
น้องบอกใคร
มือได้กูไปปักตรงปูนเหรอ
เขาให้ปักวันนี้
มันเป็นปูน
เป็นอ้าวเหรอ
อ๋อต้นไม้บ้าง
และข้างหลังนี้นะคะแบกิวนะคะกำลังย่างไก่อยู่นะคะ แฟชั่นน่ะ สวย นี่ก็อย่างนี้ ทำแบบนี้ เออไป นั่นน่ะ